คือเราอย่างที่บอกเลยนะเรา
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง KOOHOOSOOTAR นะครับผม
อ่า
อิ่มใจนะ
วันนี้เราอยู่ที่วัดดานพระอินทร์
ไปร่วมเลยนะครับอ่ามีอาหารมีหยังไปเลยนะครับอ่าที่
นะครับในช่วงเช้านะครับ ก็จะมีการประกอบต้นกฐินนะฮะ
เอาไปรวบร่วม
โดยลุงพลนะครับ ผมจะเป็น ผู้นำในการประกอบต้นกฐินนะครับ วันนี้มีบอสนุบอสแนนนะครับ
หมดแล้วเหรียญเงินหมดแล้ว
เข้ามาร่วมในการติดต้นกฐินด้วยนะครับผม
นะครับอ่าไปเลยนะครับทั้งหอฉันนะครับหอถวายภัตตาหารเช้านะครับอ่า อ่าเวลาก็ตั้งแต่สองโมง เช้าเป็นต้นไปนะครับอ่า
อนุโมทนาบุญสาธุด้วยนะครับผมบอสนุบอสแนนนะครับ
หลังจาก
แล้วก็คุณแม่เจนนี่เนาะ
อ่าหลังจากเอาถวายภัตตาหารเช้าเสร็จสับเรียบร้อยก็คงเป็นพิธี
มาร่วมติดต้นกฐินกับลุงพลนะครับ
อ่า แห่กองกฐินเฮานะครับอ่า ก็เวลาก็อยู่ที่ประมาณนะครับประมาณสิบโมงเป็นต้นไปนะครับอ่า เวลาก็จะคลาดเคลื่อน ได้โดยอ่ายังบ่แน่นอนคือกันนะครับอ่า นะครับเวลาที่จะเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณสิบโมงกว่านะครับอ่า อ่าสำหรับเลทนะครับเดี๋ยวมานะครับรอสักครู่นะครับอ่า
ถ่ายให้หน่อย
กองละพันหมดแล้วนะครับกองกฐินกองละพันหมดเลยนะครับขอแจ้งอีกนะครับคงเหลือกองละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
วัดดานพระอินทร์นะครับ เป็นวัดที่หนึ่งในจำนวน
กองสำหรับกองกฐินนะครับ
เก้าวัดนะครับผม
อ่าถ้า
ที่ทีมลุงพลพร้อมด้วยพี่ๆยูทูบเบอร์นะครับผม
ถ้าท่านอยากจะเป็นเจ้าภาพก็มามาติดต่อได้นะครับกองละ
ที่จะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
ทอดกฐินเนาะ เริ่มเป็นวัดที่หนึ่งนะครับวัดดานพระอินทร์นะครับผมที่อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ
นะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทอ่า อ่าเหลือแต่สีทองนะครับเหลือแต่สีทองสีเงินหมดนะครับสีเงินหมดแล้วนะครับ
จังหวัดมุกดาหารนะครับผม
อ่าหรือท่านอยากจะต่อยอดก็ อ่าถ้าต่อยอดทำบุญสองร้อยบาทขึ้นไปนะครับก็ได้รับเหรียญนะครับได้รับเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับสองร้อยนะครับ
ตอนนี้ทีมยูทูบเบอร์ก็
อ่ามารับได้เลยต่อยอดได้เลยนะครับ
เข้ามา ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งก็น่าจะกำลังเดินทางกันอยู่นะครับผม
ครับผม สองร้อยบาทเนี่ยได้รับเหรียญหนึ่งเหรียญ ครับมาต่อยอดเลยนะครับอ่าทำบุญตั้งทำบุญสองร้อยบาทขึ้นไปได้รับเหรียญได้เลยนะครับอ่านี่อ่าท่านมาเปิดเหรียญให้แล้วนะครับเป็นเหรียญมหาลาภนะครับ นะครับ
สาธุสาธุค่ะนะฮะคุณคุณบุญนะฮะเอาอนุโมทนาบุญด้วยนะครับนะ ก็
ก็อนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ ให้ทุกท่านที่ได้รับชมอยู่ก็จงประสบแต่ความสำเร็จความเจริญนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ซิมฮักรออยู่ที่เชียงตุง ครับผมเชียงตุงก็ตอนนี้ก็เห็นปล่อยคงปล่อยโคม
ในส่วนของลีอานะครับ ยอดของ การต่อยอดกฐินนะครับผมเมื่อวาน จะมีในส่วนของยอดลีอาแล้วก็ยอดของ พี่พี่ เอฟ ซี นะครับผมช่อง KOOHOOSOOTAR ช่องมหามุนีชาแนลนะครับผม ก็รวบรวมบุญกันมาได้จำนวนหนึ่งแสน
มาต่อยอดด้านนี้เลยนะครับอยากจะเป็นเจ้าภาพทอดถวายเนาะวันนี้นะครับ
เก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม ก็อนุโมทนาสาธุให้ทุกท่านด้วยนะครับผม
สดสดร้อนๆนะครับทำบุญสองร้อยบาท ขึ้นไปนะครับ รับเหรียญได้เลยนะครับมีเหรียญให้
ในการสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันครั้งนี้นะครับ
เป็น ของชำร่วยหรือว่าเป็นของที่ระลึกได้นะครับ มาด้านนี้เลยนะครับ
บรรยากาศในส่วนของวัดดานพระอินทร์นะครับผม อากาศค่อนข้างเย็นนะครับผมมีลมพัดสบายนะฮะ ก็จะเริ่มมีในส่วนของโรงทานนะครับผม
สำหรับผู้มีอาหารการข้าวกับไปตักบาตรที่หอฉันเลยนะครับ
เท่าไหร่หนูสองหมื่นกว่า
คาดว่าเปิดเปิดบาตรแล้วนะครับไปใส่บาตรใส่หยังได้นะครับ
สองสองหมื่น สองหมื่นเก้าสิบเก้าบาท
เรียนเชิญเลยนะครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวอีกแปดวัดก็
หลังจากไป ตักบาตรตั้งหยังที่จะรอดถวาย
เหลืออีกแปดหมื่นใช่ไหมลุงบอกเนาะ
ภัตตาหาร
แปดหมื่นก็จะไป
ก็มาต่อยอดน้ำผมได้นะครับ ต่อยอดกฐินนะครับ
ก็เดี๋ยว
นะครับเล็งมาเลยนะครับ
ถ้ามีเอฟซี ท่านไหนนะคะยังยังอยากร่วมบุญก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เรื่อยๆเนาะ
นะครับเล็งมาเลยนะครับ ทำบุญสองร้อยบาทนะครับได้รับเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับผม
เพราะว่าเดี๋ยว มันจะยังมียอดที่เหลืออีกบางส่วนอยู่นะคะเดี๋ยวก็จะได้ส่งมอบให้ลุงต่อ
สำหรับต่อยอดกฐินวันนี้นะครับ
แต่ว่าในส่วนตัวของตัว
หรือท่านอยากจะเป็นเจ้าภาพ
นุกับบอสเนี่ยก็จะได้มาร่วม
กฐินกองเป็นกองเลยนะครับ
มอบ มอบร่วมถวายแค่แค่วัดด่านพระอินทร์นะคะแต่ว่า
บ่ได้ต่อละนะครับ เป็นกองกองละพันห้าร้อยบาทนะครับ
ของหนุ่มก็ยังคงไปอยู่ทุกๆวัดอยู่นะคะ
ก็สิได้รับเหรียญสีทองนะครับก็คงยังเหลืออยู่นะครับยังเหลืออยู่
ถ้าเกิดว่า เอฟซี ท่านไหนนะคะที่ ที่ อยากร่วมทำบุญนะคะอยากอยาก
นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ
ร่วมเป็นสะพานบุญกับรีอานะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะ
ก็เหลือบ่หลายนะครับ ผู้ใดมาซ่าก็อาจสิบ่ทันนะครับ
โอเค ค่ะ อากาศดีมากค่ะวันนี้
มีกังหันลมด้วยข้างหลัง
อ่า
เมื่อ เมื่อคืนมาไม่เจอเนาะกังหันกังหันลม
เรามองไม่เห็น
มันมืดมันมืด
อากาศดีจนหนาว
ครับก็สาธุบุญด้วยนะครับผมกับ ทุกท่านนะครับผมที่มาต่อยอดบุญกับลีอานะครับผม ยอดทั้งหมดนะครับผมหนึ่งแสนเก้าสิบเก้าบาทครับหนึ่งแสนเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมก็จะ แบ่งเท่าๆกันนะครับผม ต่อยอดกฐินเก้าต้นนะครับ
นะครับมาเด้อนะครับสายบุญเฮานะครับพี่น้องเฮานะครับผู้ใดบ่ทันได้ต่อยอดต่อหยังกับมานะครับ
ปู่ ไปไหนมาปู่โอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลย
นะครับ บ่ว่าจะมีของที่จะมาร่วมในกองกฐินก็ มาขอมาโม่ทางด้านนี้ได้คือกันนะครับ
อ่ามาดูในส่วนของต้น
มาร่วมกันอนุโมทนาบุญนำกันนะครับว่าจะเป็น
มีมีเหรียญอยู่ค่ะ
คุณเนียงไอคิดนะฮะสวัสดีอ๋อ
นะครับ
สวัสดีครับ
อ่าเหรียญจะเป็นเหรียญมหาราชนะครับ
โกยเด้อยายเด้อ
เหรียญ
ยายมาหอบโกยเลย
อ่าเหรียญท่านพระครูนะครับ แม่นครับแมนแมนนะครับเป็นเหรียญท่านพระครูนะครับ
ยายสิเอาตื้มใส่ติยาย
ยายก็หาบนั่น
โอ้
อ๋ออ๋อยายเป็น
ยายก็เต็มหาบอยู่
เป็นนางหาบด้วยความด้วยความเชื่อศรัทธาเนี่ยนางหาบ
ถวายอาจารย์เองหรือว่าไว้นี่
ถ้า
ไม่
ครับผม
นะครับอ่ามาเลยนะครับ
อะไรนะครับแม่
ให้ดูบรรยากาศนะครับ การประกอบต้นกฐินตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมหาก
ผมอยากเป็นเจ้าภาพกฐินใช่ไหมครับ
ก็ยังรอในส่วนของ
เออรอสักครู่นะครับ
ญาติโยมนะครับผมมาต่อต้นกฐินเพิ่มเติมนะครับ
อ่าเดี๋ยวมานะครับ อ่า ผมเร่งไปแล้วนะครับผมเร่งไปแล้ว
ก็คือต้องให้พระอาจารย์คล้องให้ถ้าไม่คล้องให้เนี่ยเราก็ไม่เท่ากับเขาก็ไม่ได้กานกฐินเรา
เดี๋ยวมาดูเรื่องพิธีการ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือต้องต้องให้ต้องต้องแจ้งพระอาจารย์ก่อน เอ่อให้อาจารย์เนี่ย กานกฐินให้
นะครับช่วงรอนะครับช่วงรอเวลานะครับ
เพราะผมไม่รู้ว่าใครเป็นประธาน
ครับแล้วนี่เอาไว้นี่เลยเหรอ
เราก็มาต่อยอดอะไรได้นะครับ อ่าต่อยอด
เดี๋ยวว่าอะไรนะเราต้องแห่ก่อน
ครับ ทำบุญสองร้อยบาทนะครับเอออธิษฐานต่อตู้เลยนะครับคุณแม่นะครับแล้วก็ได้รับเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับ
แห่ แล้วก็เวลาทอดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าไปขึ้นคอนะครับ นะครับวันนี้นะครับเรามาร่วมกันนะครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
อ่ะ
อีกสักครู่นะครับหลังจาก
ของ รอผ้ารอผ้าของป้าก่อน
ทำบุญสองร้อยบาท
ไป
แต่มีเบอร์ป้าไหมปู่มีเบอร์ป้าเปล่า
ได้หนึ่งเหรียญนะครับ
เออ
โทรหน่อยสิป้าได้ไหม
โชว์
นะครับสองร้อย
ป้าได้มา
ป้าได้
บาท
ได้ไหม
ได้ไหม
อ้าวตามกติกานะครับ
ไม่ใช่ป้าออกมานานแล้วเหรอ
เมื่อวานแวะตรงนั้นก็ปิด
นะครับสองร้อยบาทได้หนึ่งเหรียญนะครับ
ร้านนั้นไม่มีแต่ร้านตรงหัวมุม
ไม่ ไม่หรอกไปเชื่อร้านไม่ได้หรอกร้านเขาไม่รู้เขาขายอย่างเดียว
สำหรับท่านที่จะต่อยอด
อ๋อ
ผม
หรือว่าท่านอยากจะเป็นเจ้าภาพกฐินนะรอก่อนนะครับที่เลทเลทยังไม่มานะครับ
ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่า ป้าไปซื้อผ้าผืน ผ้าขาวมันจะเป็นแผ่นเป็นม้วนเลย
เลทยังไม่มานะครับช่วง
เหมือนผ้าไตรอะครับ
ครับ
นี้รอเลทก่อนนะครับ
ผ้าขาวจะปึกเท่าผ้าไตรเนี่ย
รอสักครู่นะครับ
เป็นผ้าอาบน้ำฝนเหรอครับ
บ้านใหญ่ๆเขาจะทำไว้ ผืนนึงก็ประมาณสามพันกว่าบาทเนี่ย
อ๋อ
มันเป็นผ้า
ต้องมีตัวอย่างอย่างนั้นเหรอลุง อย่างนี้เหรอครับในถุง
ผ้าผ้ามันจะเป็นแพรเลย
มันจะเป็นแพรเลยครับเหมือนผ้า
อ๋อไม่ใช่นี่เสื้อ
มันจะเป็นแพรเลยครับมันจะเหมือนผ้าไตรเลย
ไตรนี่แหละ มันจะเป็นแบบผ้าไตรเลย
ใช่มันจะเป็นแพรเลย
ห่อใครห่อมันเลย
อืม
มันเป็นผ้าม้วนครับผ้าขาวเลย
ครับ
ม้วนหนึ่งสามพันกว่าบาท
ใครใครไปกับป้ามึง
ป้ามากับไทยบ้านนอก
ย่าชิ
ใครบ้านนอก
ย่าชิไทยบ้านนอก
ครับไทยบ้านนอกครับ
มาทั้งที่ครับมาร่วมต่อยอดกันนะครับมา
ไม่น่าจะได้รับ
มีเบอร์พี่ไทยบ้านนอกไหมอ่ะ
ทั้งที่นะครับ
ไม่มี
สายบุญเข้า
อ่ะเดี๋ยวผมโทร
ที่จะมากราบไหว้นะครับก็ได้คือกันนะครับ
อ่ะจบคลิปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง KOOHOOSOOTAR ด้วยนะครับขอบคุณครับ
บูชาดอกไม้ทั้งบุญนะครับ ผู้ที่จะมากราบไหว้ขอพรเพิ่น